ค่ะเดี๋ยวด้านหน้าทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ที่เขียนกรอบไว้นะคะ ลูกค้าเลือกทรงกรอบเองนะ แล้วเดี๋ยวช่างเจี๊ยบจะอันนี้ลึกไป2นิ้วนะ ด้านข้าง จากตรงนี้ลึกไป2นิ้วนะคะ อันนี้ลึกไป2นิ้วนะคะ แถบด้านข้าง4นิ้ว 4นิ้วข้างฝั่งนี้ก็จะมีเกินมาข้างละนิ้วอย่างเงี้ยค่ะ ตรงที่ขีดเส้นตรงนี้ค่ะ ไปจนถึงขีดนี้ ก็คือเกินจาก2นิ้วตรงนี้ ข้างนี้ก็ แต่ข้างนี้จะพอดีค่ะ พอดีตรงแบบ2นิ้วพอดี แล้วก็ข้างหลัง เราเริ่มมาดูตรงกลางนะคะ ตรงกลางนี้ก็กว้าง2นิ้ว ด้านข้างจะมีเกินอีกไปอีก1นิ้ว จากตรงนี้มาถึงเนี้ยอีก1นิ้ว นะคะ แต่ฝั่งนี้จะพอดีค่ะ อันนี้จะ2นิ้วพอดีปิดตรงนั้นพอดีเลยไม่เกินเลย แล้วก็ตรงนี้2นิ้ว ตรงนี้2นิ้วนะคะ ลึกไป2นิ้วเท่านี้ ปิดลงมาให้ถึงตรงนี้นะคะ แต่ว่า จะมีข้างหลังเกินมาประมาณนิ้วหนึ่งเนี่ยค่ะ ตรงที่ขีดเส้นที่เจี๊ยบจะ เผื่อลูกค้าไปตัดผมสั้นเราจะได้ปิดดีๆสวยๆ ก็คือเจี๊ยบจะเกินมาให้ตรงนี้นิ้วหนึ่งนะคะ ส่วนที่เกินนี่ก็ประมาณราวๆ 2-3 นิ้วประมาณนี้แหละค่ะ ด้านข้างตรงนี้ ที่รอยเกินนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นสักผมลายไล่ผมนะคะ ตรงส่วนที่ลูกค้าเลือกก็คือลูกค้าเคยมีผมตอนสมัยก่อนก็คือเป็นใบโพธิ์ด้านหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ ช่างเจี๊ยบก็เลยเขียนลายให้ลูกค้าดูก่อนว่าลูกค้าชอบทรงอย่างแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบแหลมๆมาข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็ข้างหน้าเหมือนทรงหัวใจนะคะ ตามผมจริงที่ลูกค้าเคยมีผมข้างหน้านะคะ แล้วก็เป็นลายผมค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นรอยสักนะคะ จะเห็นความแดงเหลือนิดหน่อย เพราะว่าวันนี้เราทำข้างหลังมีช่วงเลยไปด้านหลังถึงตรงขวัญนะคะ ก็เยอะทำให้ด้านหน้าก็เริ่มแห้งและเริ่มหายแดงและแดงน้อยลงแล้วกันนะคะ แดงน้อยลงแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังต่อ เดี๋ยวจะเปิดไปให้ดูเรื่อยๆนะคะ ก็คือ ส่วนนี้ เนี่ยค่ะ เปิดไปก็คือจะเห็นเป็นลายผมแบบนี้เลยนะคะ จะมีแสงลงมาหน่อย แสงจากข้างบนจะเห็นลายผมหน่อย แล้วก็ปิดหมดเลย ปิดให้นะคะ ปิดให้หมดตรงนี้ ที่ถ่ายคลิปก่อนทำจะเป็นเห็นชัดเลยว่าจะขาว ตรงนี้คือหายไปหมดเลยนะคะ มาดูใกล้ๆนะคะ จะเห็นเป็นลายผมนะคะ เหมือน ซ้อนมาตรงนี้อีก3นิ้วประมาณนี้ ใต้นี้อีก3นิ้ว ช่างเจี๊ยบไว้เผื่อลูกค้าไปตัดผม แล้วจะได้เห็นแบบสวยยังสวยอยู่นะคะ ช่างเจี๊ยบซ้อนลงไปให้ด้วย ตรงนี้เนียนละเอียดมากๆนะคะ ลองดู ใกล้ๆเลยนะ อันนี้คือหลังทำเสร็จทันทีนะคะ ช่างเจี๊ยบเก็บงานเนียนละเอียดแบบนี้เลย ข้างล่างจะดูเหมือนมีผมอ่อนขึ้นมาทันทีนะคะ เป็นแบบนี้เลย ก็เดี๋ยว เรามารอลูกค้าหายเผื่อลูกค้าจะรีวิวให้ช่างเจี๊ยบบ้างนะคะ